สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โคเดชิ Channel นะครับ แล้วก็มาอยู่กันในเกม Minecraft เช่นเคย วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออน ซึ่งแอดออนนี้มีชื่อว่าไอแอดออนปืนใหญ่ จะเป็นรถปืนใหญ่โคตรเท่มาก แต่ก่อนที่จะไปรับชมแอดออนนี้ก็ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมมาแล้วแล้วก็ไปรับชมแอดออนปืนใหญ่กันได้เลยครับ ของที่เพิ่มเข้ามาในแอดออนนี้ก็จะมีกันประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีพวกรถปืนใหญ่แล้วก็จะมีลูกกระสุนบรรจุของมันมา ซึ่งก่อนที่จะไปรีวิวกันจะมาให้ดูสูตร craft ก่อน เพราะว่าแอดออนนี้สามารถเอาไปเล่นได้หมด เอาชีวิตรอดได้ เพราะว่ามันมีสูตร craft นั่นเอง เสียงนกขออภัยครับ อ่ะเราก็กดมาที่หน้าต่างนี้ เห็นปะ มันจะมีสูตร craft ปืนแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิ จะเป็นสูตร craft รถปืนใหญ่แล้วก็ลูกกระสุนต่างๆนานา นี่ แล้วอันนี้ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร มันเขียนว่าไอ้รีมูฟอะ ซึ่งลบออกอะไรไม่รู้อะ แต่หาวิธีใช้ไม่ได้ ก็ขอไม่รีวิวอันนี้แล้วกัน นี่มันก็จะมีพวก ปืนใหญ่แล้วก็กระสุนปืน ปืนใหญ่จะมีสามอย่าง แล้วก็กระสุนปืนก็จะมีสามอย่างเหมือนกัน มันจะเป็นกระสุนเฉพาะนะ เป็นของมันเราจะไม่สามารถใช้กระสุนอื่นได้ ต้องเป็นของมันอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวปืนใหญ่กันดีกว่า ขอปรับเป็นโหมดครีเอทีฟก่อน อ่ะ เริ่มจากปืนใหญ่ที่มีอานุภาพทำลาย ต่ำที่สุดในแอดออนนี้ ก็จะเป็นอันนี้เลย รถปืนใหญ่ อ่ะ วางตรงนี้ดู นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เท่มากเลยเนี่ยโมเดลดูดิ นี่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวคอยมาดูแอนิเมชันตอนใส่กระสุนนะ ว่าจะเท่ไหม นี่ เห็นว่าถ้าเราถือกระสุนแบบเฉพาะของมัน เราจะสามารถใส่ได้ จะมีคำว่า reload อยู่ แต่พอเราถือกระสุนอื่นปุ๊บ มันจะไม่มีคำว่า reload เราจะไม่สามารถใส่ได้ นะเดี๋ยวลองดูใส่กัน นี่ก็จะมีแอนิเมชันการใส่กระสุนด้วย นี่ แล้วก็ดันกระสุนไป แล้วตอนใส่กระสุนเสร็จมันจะยก ลำกล้องขึ้นไปข้างบน แล้ววิธียิงก็ง่ายๆเลย เราต้องมีไฟแช็กก่อน พอเราถือไฟแช็กปุ๊บ มันจะมีคำว่าไฟอยู่ข้างล่างอ่ะ เป็นการจุด อ่ะเดี๋ยวเราลองจุดดู เดินมานะ หนึ่ง สอง ตูม นี่ ยิงไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันอานุภาพมันแรงเปล่า เนี่ยแหว่งเลย ถือว่าแรงอยู่นะเนี่ย เรายิงได้เรื่อยๆด้วยไอ้ปืนนะเนี่ย อ่ะเราลองดูอีกที อ่ะใส่กระสุน ดันกระสุนไป ขึ้นลำกล้อง พร้อมยิง นี่ตั้งสูงก่อน แล้วก็ยิงไปเลย นี่ ไงล่ะเท่ แล้วตอนยิงเสร็จปุ๊บมันจะมีควันออกมาที่ ปลายกระบอกด้วยนะ มันเป็นเหมือนไอร้อนอะไรเงี้ย นี่โคตรเท่ อ่ะแต่เรามาดู ปืนใหญ่อันต่อไปดีกว่า จะอานุภาพทำลายเพิ่มขึ้นมา มากกว่านั้นเยอะอยู่ นี่ โคตรใหญ่ เอ้ยอันนี้มันแรงกว่านี่ว่ะไม่ใช่ใช่ต้องมารีวิวอันนี้นี่ นี่อันนี้นี่ นี่ รูปร่างก็จะประมาณนี้เลย อ่ะเรามาดูการใส่กระสุนดีกว่า นี่ ขึ้นลำ เล็งกล้องแล้วเล็งกล้องแล้ว นี่มีเสียงโคตรเท่เลยอันแต่เรามาดูว่าอานุภาพทำลายมันจะแรงขนาดไหน ตูม เออ ถึงปะวะ เหมือนมันจะไม่ถึงนะ หรือเปล่า อืม ใช่เหมือนมันจะไม่ถึง ต้องตั้งจุดที่มันถึงวะดีต้องจ้างเอ้ยต้องตั้งประมาณนี้นี่ อ่าลองดู ใส่กระสุน พวกปืนใหญ่ๆมันจะยิงระยะสั้นมั้งแต่อานุภาพทำลายมันแรง เล็งละเล็งละ อ่าเดี๋ยวลองยิงดู ตูม โอ้ทำไมมันยิง ติดดินวะ อืมระยะก็จะประมาณนั้นอะมันระยะมันใกล้อ่ะแต่เรามาลองดูปืนใหญ่ ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงที่สุดในแอดออนนี้ดีกว่า อ่ะเรามาดูการบรรจุกระสุนดีกว่า การบรรจุกระสุนของปืนใหญ่อันนี้มันจะค่อนข้างที่จะช้า ดูดิดูลูกกระสุนมันได้โคตรใหญ่เลย นี่ ขึ้นลำขึ้นลำ เนี่ยแล้วตอนดันปุ๊บไอ้ ลำกล้องปืนเอ้ยไม่ใช่ดิตัวปืนมันจะเลื่อนไปข้างหน้าด้วยมันมีรอยเห็นปะ นี่ ขึ้นลำเสร็จแล้วมาดูอานุภาพทำลายกันว่าจะยิงถึงฝั่งนู้นไหม ยิง อืมไม่น่าถึงวะ ระยะมันสั้นมากๆเลยทำไมวะนะ เดี๋ยวลองดูประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยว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  นี่ประมาณนี้ดีกว่าขึ้นลำใหม่ ใส่กระสุนใหม่ใส่กระสุนใหม่ แต่เหมือนว่าไอ้ปืนปืนอันเนี้ย ไอ้ป้อมปืนอันนี้น่าจะดีสุดละ มันเร็วไงเร็วแล้วก็แรงด้วย เล็งไม่ยาก ถ้าเล่นกันหลายคนเนี่ยเอาไปตั้งป้อมยิงกันมันเลยเนี่ย เรียนแล้วเรียนแล้ว อ่าโอเค ยิง เนี่ยอันภาพทำลายมันก็จะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกระบอกปืนเลยเนี่ย เอ้ยทำไมมันลงไปเยอะอย่างวะ อืมกระสุนเกิดการเบี้ยว อ่ะ กระสุนพวกปืนใหญ่แบบใหญ่ๆไม่ค่อยตรงกันแต่ถ้าอันนี้จะตรงนะอ่ะลองดูอันนี้ใหม่ มา reload reload เฮ้ยจะโดนแกะปะวะ นี่ขึ้น ปุ้ม เนี่ยเห็นปะยิงง่ายพวกปืนอันเนี้ย อ่ะ บ้างครับสำหรับแอดออนป้อมปืนใหญ่ถ้าเพื่อนๆชอบแอดออนนี้ก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และลิงก์แอดออนก็เหมือนเดิมเลยจะทิ้งไว้ที่คำอธิบายแล้วก็จะมีลิงก์สอนลงแอดออนสำหรับคนที่ลงไม่เป็นก็จะทำคลิปสอนลงละเอียด ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ไปรับชมแอดออนเอ้ย ลิงก์นั้นกันได้เลยครับ แล้วถ้าใครอยากให้รีวิวแอดออนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยว่า เดี๋ยวผมจะหามารีวิวให้พวกแอดออน อะไรต่างๆนานาเงี้ยเดี๋ยวจะหามารีวิวให้เองก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ